สกินแคร์แบรนด์ในดวงใจ ลูมิเนสไงคะ เพราะอะไรเหรอคะ อย่างแรกเลยค่ะ แอนเดียใช้แล้วไม่แพ้ค่ะ ถ้าแอนเดียใช้ได้ทุกคนใช้ได้แน่นอนค่ะ อย่างที่สองนะคะ ลูมิเนสช่วยทุกคนประหยัดค่ะ ตัวล้างหน้านะคะ ล้างสะอาดหมดจด หน้าไม่แห้งไม่มัน บอกลาการใช้โทนเนอร์ไปได้เลยค่ะ ตัวทากลางวันนะคะ มี เอส พี เอฟ สามสิบ ผสมอยู่ในนี้อยู่แล้ว ทำให้เราไม่ต้องซื้อกันแดดมาใช้ค่ะ ตัวเซรั่มตัวแม่ของเขาสามารถที่จะทารอบใบหน้าได้เลยนะคะ แม้กระทั่งรอบดวงตาค่ะ ทำให้เราประหยัดค่า eye cream ไปเยอะเลยค่ะ ก่อนนอนนะคะ อย่าลืมทาตัวทากลางคืน ตื่นเช้ามาหน้านุ่มฟูแน่นอนค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ของการใช้มา เจ็ด ปีของแอนเดีย ตอนนี้อายุ สี่สิบหก ปีแล้วนะคะ ลูมิเนสช่วยให้ทุกคนสวยใสเหนือกาลเวลาจริงๆค่ะ